ตอนกลางวันเราไปโรงเรียน เราอ่านเขียนสนุกสุขสันต์เราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เธอกับฉันเป็นสุข
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยกลางวันกลางคืนกันนะคะ เด็กๆเคยสังเกตบนท้องฟ้า ในช่วงที่ท้องฟ้ามีสีฟ้า มีก้อนเมฆลอยอยู่เต็มท้องฟ้า มีแสงสว่างจ้า อากาศร้อน เด็กๆทราบไหมคะว่า เวลานี้เรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าเวลากลางวันค่ะเด็กๆ เวลากลางวัน ดวงอาทิตย์จะส่องแสงให้ความร้อน นอกจากแสงจากดวงอาทิตย์จะมีประโยชน์ต่อคนเราแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ต่อต้นไม้แล้วก็พืชต่างๆด้วยค่ะเด็กๆ ต้นไม้และพืชต่างๆต้องการแสงแดดนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตค่ะ และเราก็ยังได้ประโยชน์จากแสงแดดในเรื่องอื่นด้วยนะคะ ในเรื่องของการตากเสื้อผ้าค่ะ แสงแดดจะทำให้เสื้อผ้าทำไมคะ แห้งใช่ไหมคะ และยังช่วยในการถนอมอาหารที่หลากหลายด้วยนะคะเด็กๆ และในเวลากลางวัน เราก็ทำกิจกรรมกันหลายๆอย่างเลยใช่ไหมคะ เพราะกิจกรรมต่างๆ ส่วนมากแล้วจะทำในเวลากลางวัน เพราะช่วงกลางวันมีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะเด็กๆ ทำให้เกิดอันตรายน้อยลงด้วยนะคะ และเด็กๆทราบไหมคะว่า เด็กๆทำอะไรในช่วงเวลากลางวันคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆมาโรงเรียนในช่วงเวลากลางวันกันนะคะเด็กๆ ตอนเช้าเด็กๆตื่นเช้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน รับประทานอาหาร และมาโรงเรียนเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ กันที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่า เวลากลางวัน มีอะไรใช่ไหมคะ มีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีท้องฟ้าที่สว่างเป็นสีฟ้าสดใส มีก้อนเมฆลอยอยู่เต็มท้องฟ้า และเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆต้องมาโรงเรียน และเด็กๆอย่าลืม ลองสังเกตบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันนะคะ ว่าเห็นอะไรกันบ้างค่ะ
ตอนกลางคืนนั้นมีพระจันทร์มีดวงดาว มีท้องฟ้า มาเรามา เรานอนฝันหวาน เธอกับฉันเป็นสุข
ไปเรียนรู้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ เวลากลางคืน เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าจะมืด เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ เมื่อท้องฟ้ามืดมิด ดวงจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วนอกจากดวงจันทร์แล้วยังมีอะไรอีกคะ ดวงดาวค่ะ เราเรียกเวลานี้ว่าอะไรคะ เวลากลางคืน เวลากลางคืนจะมีดวงจันทร์และดวงดาวค่ะ อยู่บนท้องฟ้า ท้องฟ้าจะมืดมิด อากาศเย็น เราจึงต้องใช้แสงสว่างเพื่อให้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ เด็กทราบกันไหมคะ ว่าเวลากลางคืนเราทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นอนหลับพักผ่อน ไม่ควรเดินออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังอันตรายจากสัตว์ต่างๆได้เลยนะคะเด็กๆ ตอนเวลากลางคืนจะมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะคะเด็กๆ ตอนกลางคืนนะคะ เช่น ค้างคาว นกฮูก หนู งู เสือ กบ และสัตว์เหล่านี้ตาของมันจะมองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะคะ เวลาตอนมืดๆค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบกันไหมคะ ว่าเวลาตอนกลางคืนเราจะมองเห็นอะไรกันบ้างคะบนท้องฟ้า ใช่แล้วค่ะ ดวงจันทร์และดวงดาวนั่นเองค่ะเด็กๆ